รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับโรงพยาบาลสุขุมวิทส่งรายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมที่ช่อง 9 MCOT HD แห่งนี้แล้วนะครับอย่าลืมว่า บ่ายโมง50 นาทีเรามีนัดกันวันจันทร์ถึงวันพุธนะครับเพราะนั้นเวลานี้10 นาทีช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะได้สาระที่น่ารู้เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ ที่แน่นอนก็คือ 1 คุณหมอนะครับ 2 ก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีทางการแพทย์โดยเฉพาะยิ่งเทคโนโลยีก้าวหน้าใหม่ๆแล้วก็3ก็คือในเรื่องของ องค์รวมนะครับ มีทั้งนักกายภาพบำบัดมีทั้งอุปกรณ์ที่จะต้องมาช่วยในหลังจากที่หากว่าได้รับการบำบัดรักษาแล้วอีกต่อไปด้วยก็มาดูภาพรวมกันจากคุณหมอพูนศักดิ์อาจอำนวยวิภาสก่อนเลยนะครับ
ครับสำหรับศูนย์ กระดูกหรือศูนย์ออร์โธของเราเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วก็ให้บริการครบวงจรนะฮะในทุกส่วนของการรักษาในด้านกระดูกนะครับนะฮะได้แก่ศูนย์กระดูกและสันหลังนะครับหรือเราเรียกว่าเป็น Spine Center ศูนย์นี้ก็จะให้บริการในการรักษาคนไข้กระดูกสันหลังตั้งแต่คอลงไปถึงก้นนะครับถึงกระดูกสันหลังช่วงล่างศูนย์ที่ 2 ก็คือศูนย์ข้อเทียมนะฮะหรือศูนย์เปลี่ยนข้อเทียมหรือเราเรียกว่า Joint Replacement Center นั่นเองนะครับศูนย์นี้โดยหลักๆก็จะให้บริการในการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะฮะในเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นการใช้ robot ต่างๆศูนย์ที่ 3 ก็คือเป็นศูนย์เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาผู้ป่วยบาดเจ็บทางด้านกีฬานะฮะซึ่งปัจจุบันนี้เรารักษาโดยการส่องกล้องเป็นหลักอย่างเช่นเส้นเอ็นในเข่าฉีกขาดนะฮะจากการเล่นกีฬานะฮะเราก็สามารถจะส่องกล้องผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเอ็นใหม่ให้ได้นะครับข้อไหล่นะฮะฉีกขาดเส้นเอ็นข้อไหล่ฉีกขาดก็สามารถส่องกล้องเพื่อเย็บซ่อมได้นะครับศูนย์เกี่ยวกับเรื่องความผิดปกติของเด็กอย่างเช่นเด็กพิการนะฮะเกิดมาแล้ว แขนขาพิการแขนสั้นแขนยาวไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ก็สามารถผ่าตัดได้เรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้อยู่ในด้านศูนย์อื่นอย่างเช่นศูนย์ที่เราก็มีความภาคภูมิใจก็คือศูนย์เกี่ยวกับการรักษา มะเร็งกระดูกซึ่งศูนย์นี้เนี่ยนะครับก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดหรือผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการให้เคโมหรือให้รังสีรักษาจริงๆแล้วของเราเนี่ยมีจุดเด่นหลายอย่างอันดับแรกเลยเนี่ยเรามีแพทย์ผู้มีความชำนาญการนะครับในทุกสาขาของโรคกระดูกและข้อจุดเด่นที่2ก็คือว่าเครื่องมือที่ครบวงจรนะเครื่องมือที่ทันสมัยนะฮะอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นศูนย์กระดูกสันหลังเราก็มีเครื่องมือในการส่องกล้องอันทันสมัยเครื่องมือ robot ในการรักษาการเปลี่ยนข้อเทียมเรามีอุปกรณ์ต่างๆที่ช่วยในการผ่าตัดรักษาอันที่3คือ เรามีทีมแพทย์สนับสนุนในสาขาต่างๆอย่างครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์ทางด้านหัวใจ ทีมแพทย์ทางระบบสมองทีมแพทย์เด็กนะฮะก็จะมาสามารถสนับสนุน ในการดูแลผู้ป่วยได้นะครับอันนี้ก็เป็น จุดเด่นหลักๆของเรานะครับ
จริงๆไม่ใช่ผู้ป่วยจะมีแต่ผู้ใหญ่ เด็กก็มีโอกาสที่จะ ได้รับ บาดเจ็บหรือว่ามีความเจ็บปวดอย่างในเรื่องของการใช้กระดูกและข้อผิดวิธีหรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้ด้วยเพื่อที่จะดูแลแก้ไขให้ทันต่อเหตุการณ์มากที่สุดครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลสุขุมวิทยังมีข้อมูลที่น่าสนใจจากคุณหมอแต่ละส่วนแต่ละส่วนที่จะมาอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมพักสักครู่ครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในช่วงที่2นะครับซึ่งก็จะเป็นความคืบหน้า ในกรณีที่มีการเจ็บป่วยในด้านของกระดูกและข้อขึ้นมาท่านแรกครับคุณหมอท่านแรกเป็นด็อกเตอร์นายแพทย์พีวัฒูลวณิชนะครับซึ่งก็จะมาอธิบายในแง่ที่ คุณหมอเนี่ยเจอประจำในฐานะที่เป็น แพทย์ผู้ชำนาญการด้านศัลยกรรมกระดูกติดตามจากคุณหมอพีก่อนเลยครับ
โรคทางกระดูกและข้อของคนวัยทำงานหรือคนรุ่นใหม่นะครับก็มีด้วยกันค่อนข้างจะหลายโรคทีเดียวนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่หรือคนวัยทำงานเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่มีอายุยังไม่ค่อยเยอะโรคประจำตัวหรือว่าโรคร้ายแรงต่างๆเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยโรคกระดูกและข้อของคนวัยทำงานเนี่ยก็มักจะเกี่ยวข้องกับการใช้งานหรือการทำงานหรือว่าการออกกำลังกายซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเช่นพวกกลุ่มออฟฟิศซินโดรมสำหรับวิธีการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดนะครับเบื้องต้นนะครับแพทย์ก็อาจจะแนะนำนะครับปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือวิธีการใช้งานอวัยวะต่างๆเหล่านั้นอันที่2ก็คือนะอาจจะจ่ายยานะครับในกลุ่มพวกยาแก้อักเสบหรือกลุ่มพวกลดอาการปวดเทคโนโลยีนะครับที่นำมาใช้ช่วยนะครับในการดูแลรักษาคนไข้นะครับที่ไม่ใช่การผ่าตัดก็มีหลายอย่างเลยครับคือที่แผนกกายภาพนะครับก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยบำบัดอาการต่างๆของโรคได้ไม่ว่าจะเป็นพวกกลุ่มพวกอัลตราซาวด์นะครับหรือเครื่องเลเซอร์หรือเครื่อง shock wave ช่วยทำให้ลดอาการปวดนะครับลดการอักเสบนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งกระตุ้นนะการรักษาตัวเองซ่อมแซมตัวเองของร่างกายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปเพื่อลดอาการปวดนะครับลดการอักเสบนะครับแล้วก็กระตุ้นให้โรคต่างๆนั้นหายเร็วขึ้นนะครับ
ถ้าจะแบ่งอย่างง่ายๆนะเราแบ่งตามประเภทกีฬาซึ่งเราพบการบาดเจ็บที่บ่อยที่สุดเนี่ยอันนั้นน่าจะฟังดูง่ายกว่าเช่นถ้านักบอลใช่ไหมครับนักบอลเราก็มักจะบาดเจ็บเช่นอะไรเอ็นไขว้ในข้อเข่าหมอนรองข้อเข่าขาดกรณีที่เป็นนักบาสเกตบอลก็จะบาดเจ็บข้ออะไรบ่อยที่สุดข้อเท้าแล้วก็รองมาก็ข้อเข่าและที่เจอบ่อยคือนิ้วมือนะครับนักตีกอล์ฟนักกอล์ฟนะครับก็บาดเจ็บจากอะไรตัวขับกอล์ฟเนี่ยขุดดิน grip ก็คือตำแหน่งนิ้วมือกับข้อมือที่จับไม้กอล์ฟแล้วก็ที่บาดเจ็บบ่อยที่สุดก็คือกล้ามเนื้อหลัง ไหล่แล้วก็คอส่วนในกรณีที่มีการบาดเจ็บแล้วเราควรจะรักษาอย่างไรบ้างในเบื้องต้น ข้อที่ 1 ก็คือหยุดเล่นนะอันที่ 2 หลังจากที่ <coughs> มีการบาดเจ็บแล้วเนี่ยครับเราควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง คือใช้ความเย็นในการประคบเย็นทันทีนะประคบจนกว่าที่จะรู้สึกว่าเริ่มชาเริ่มไม่ไหวเราก็เอาความเย็นออกเสร็จแล้วก็พอเริ่มดีขึ้นเราก็ประคบซ้ำส่วนสุดท้ายคือก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลซึ่งอันนั้นก็เป็นส่วน part ส่วนที่หมอก็จะเป็นคนดูแลต่อไป ในกรณีที่บาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเราอาจจะทำอย่างอื่นได้เพิ่มเติมเช่นการทำกายภาพ ซึ่งในแผนกกายภาพก็มีอุปกรณ์เครื่องมือหลายชนิดนะแต่โดยรวมหลักๆการของมันก็คือการให้ความร้อนที่ลึกลงไปในชั้นส่วนของตำแหน่งที่บาดเจ็บ ซึ่งมันจะกระตุ้นให้เลือดมาหมุนเวียนช่วยในการซ่อมแซมในตำแหน่งที่บาดเจ็บ กรณีที่เป็น chronic เรื้อรังเป็นเกิน 3 เดือนเป็นเกิน 6 เดือนไปแล้ว เราก็อาจจะฉีดยาให้ได้ ยาที่ฉีดก็มีตั้งแต่โอเคสเตียรอยด์นะ แล้วตัวใหม่ล่าสุดของเราก็คือเป็นPRP ก็คือ Platelet Rich Plasma หลักการก็คือเราก็ดูดเลือดจากคนไข้ไปนะครับ แล้วเราก็ไปแยกปั่นแล้วดูดเฉพาะชั้นที่มาที่มีความเข้มข้นใช่ไหมครับ ในตำแหน่งที่มีการอักเสบบาดเจ็บ เราก็ฉีดอันเนี้ยเข้าไปตรงตำแหน่งเลย มันก็ช่วยให้ซ่อมแซมหายนะได้ดีและได้ไวขึ้น ถัดจากส่วนตรงนี้ก็เป็นการผ่าตัดรักษาปัจจุบันเนี่ยการที่จะต้องมาเปิดแผลใหญ่เนี่ยพบน้อยละ ยกเว้นในกรณีที่แบบกระดูกหักเราต้องใส่เหล็กเนี่ยอันนั้นเขาต้องเปิดแผลใหญ่ ส่วนใหญ่การบาดเจ็บจากการกีฬาเนี่ยเราสามารถส่องกล้องได้ครับนะเช่นข้อไหล่รูดเราส่องกล้องเข้าไปเพื่อเย็บซ่อมในส่วนที่มันฉีกขาด ได้
ที่ได้ติดตามจากคุณหมอทั้ง3ท่านวันนี้นะครับโรงพยาบาลสุขุมวิท จะ บอกให้ทราบว่า นี่คือความพร้อมที่โรงพยาบาลโดยศูนย์กระดูกและข้อเนี่ยนะครับได้เตรียมความพร้อมไว้หลายด้านทีเดียวที่สำคัญคือถ้าหากเกิดภาวะอาการขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะกรณีที่การใช้งานตาม ชีวิตประจำวันหรือไปเกิดเหตุจากการกีฬาหรืออุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่ เกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยอย่าทิ้งไว้เรื้อรังแล้วจะรักษายากขึ้นครับพรุ่งนี้เรายังมีปัญหาอาการเกี่ยวกับในเรื่องของกระดูกและข้อมาให้ท่านได้ติดตามโดยโรงพยาบาลสุขุมวิทก็ได้จัดทีมแพทย์มาให้ข้อมูลเช่นเคย พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับขอบคุณที่ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอวันนี้สวัสดีครับ